หวังว่าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าสิ้นปีนี้หรือว่าปีใหม่เนี่ยจะไปเที่ยวไหนดี ก็ตามนีนมาเที่ยวไม่ซ้ำทางได้นะคะ เหมือนองค์หญิงได้มาแบบปาร์ตี้จิบขนมจิบน้ำชานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเที่ยวไม่ซ้ำทาง แล้วแน่นอนค่ะว่าวันนี้เที่ยวไม่ซ้ำทาง สิ้นปีแบบนี้เราจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเที่ยวกันแบบ luxury ถ่ายรูปสวยๆ ลงไปอวดเพื่อนๆกันนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะนินจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไม่ซ้ำทางในธีมคาเฟ่สุดปังอลังการส่งท้ายปี วันนี้วันดีปีใหม่ แล้ววันนี้นะคะนินจะพาเพื่อนๆไปทั้งหมด 3 ที่ด้วยกันค่ะ ที่แรกนะคะคือ Scene Bangkok ค่ะ ที่ที่ 2 นะคะนั่นก็คือ 128 Craft and Soul นั่นเอง และที่สุดท้ายปิดทริปของเรากันที่ The Crown Coffee House ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ในบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนี่เองไม่ได้ไกลเลย วันนี้ตามนินไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละที่เนี่ยจะสุดปังอลังการแค่ไหน ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนินพาเพื่อนๆมาที่นี่แล้วนี่คือ Scene Bangkok ซึ่งที่นี่นะคะขอบอกเลยว่าเป็นสาขาใหม่ค่ะ เขาตั้งอยู่ที่พรานนกนะคะ แล้วเนื้อที่ของร้านแห่งนี้เนี่ยมากถึง 5 ไร่เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะอลังการสุดปังรับปีใหม่แค่ไหน ไปดูกันค่ะ และนี่คือทั้งของหวานนะคะ อาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่นีเลือกมาที่ Scene Bangkok แห่งนี้ค่ะ ที่นี่นะคะมี 3 โซนด้วยกันค่ะ โซนแรกก็คือ indoor ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็โซน outdoor ก็จะเป็นโซนสวนที่เมื่อกี้นินพาเพื่อนๆไปถ่ายรูปมากันนั่นเอง มีบ้านเอลนะคะ ที่ชอบเสียงดังก็คือบ้านเอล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  และโซนสุดท้ายโซนที่ 3 ของที่นี่นะคะ ก็คือโรงงานทำขนมของที่นี่นั่นเอง คือเขาจะมีอยู่ด้านหลังนะคะ พออบขนมเสร็จเขาก็ส่งตรงมาที่ในโซน indoor นี้เลย เท่ากับว่าจะเป็นขนมที่อบสดใหม่เสมอสำหรับร้าน Scene Bangkok นั่นเอง เอาล่ะ เรามาที่อาหารที่อยู่ตรงหน้าของนินกันดีกว่าค่ะ นินเริ่มที่ SBF นะคะ หรือว่า Scene Bangkok Breakfast Style อู้แซลมอนเขาให้ใหญ่มาก น้ำลายไหลเลย นี่ค่ะ นี่มีไข่ มีแซลมอน มีอะโวคาโด แล้วก็hash brown นะคะ นี่จะชิมแล้ว อร่อยมาก สัมผัสแรกที่ได้กลิ่นขึ้นมาเลยคือตัวอะโวคาโดที่มีความมัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอเราเคี้ยวโดนแซลมอนเนี่ย โอ้โห จานนี้คือเหมาะกับเป็นมื้อเช้ามากๆ ตัวต่อมาก็คือ smoked salmon eggs benedict นั่นเอง นี่ได้ไข่ตั้ง 2 ฟอง ใครเป็นสายไข่แดงไม่สุกนี่ต้องชอบมากแน่ๆเลย ตัวขนมปังเขาเนี่ยมีทั้งความมัน ความหอม พอทานเข้าไปกับตัวแซลมอนที่มีความหนึบรวมถึงตัวซอสของทั้งไข่แล้วก็ซอสเนี่ย พอทานเข้าไปด้วยกันหมดแล้วปิดท้ายด้วยตัวสลัดเนี่ยดีมากสำหรับจานนี้ เอาล่ะ เรามากันที่ของหวานกันดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่signature ของที่นี่กันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือครัวซองนั่นเอง เป็นครัวซองที่มีไส้ช็อกโกแลตด้านในด้วย ช็อกโกแลตของเขาทำมาดีมากเลยนะคะ เป็นช็อกโกแลตที่ถูกต้องทุกอย่างไม่หวานเกิน ความเหนียวของเขาเหมือนไส้หนมเบื้องเลยดี อร่อยมาก ใครชอบยูสุนะคะ แล้วมันก็จะได้กลิ่นยูสุบางๆด้วย มาเริ่มกันที่เจ้าตัว abstract กันก่อนดีกว่านี่ มัน abstract สมชื่อมากๆ ใครอยากลองอะไรที่คาดเดาไม่ได้นี่แนะนำอันนี้นะคะ แต่อร่อยนะคะ อร่อยมากๆ แต่มันตื่นเต้นในทุกๆคำที่เรากินแน่นอน เอาล่ะ มาถึงอันสุดท้ายกันดีกว่า ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นเค้กราสเบอร์รี่ เนื้อเค้กมีความหอมตัวครีมมีความหวานและหอมละมุนของเขาพอทานเข้าไปร่วมกัน ดีมากค่ะ แล้วมาถึงอย่างสุดท้ายนะคะ เราก็ตบท้ายด้วยเครื่องดื่มของเรานั่นก็คือกาแฟเดอร์ตี้นั่นเองนี่ ถ้าสมมุติว่าเราสามารถเปิดวันของเราด้วยการทาน breakfast แล้วก็ขนมแบบนี้รวมไปถึงกาแฟดีๆแบบนี้เนี่ยรับรองว่าจะต้องเป็นวันที่ดีอย่างแน่นอนค่ะใครอยากตามนินมาทาน breakfast ดีๆแบบนี้นะคะร้านนี้นะคะเปิดตั้งแต่ 7 โมงจนถึง 3 ทุ่มเลยยังไงก็ตามมาเที่ยวไม่ซ้ำทางกันได้ส่วนตอนนี้เนี่ยขอทานอาหารเช้าให้มีพลังก่อนนะคะ
บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ใหม่โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล 0% สิ่งดีๆเพื่อตัวคุณ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฝรั่งเศส นี่คือร้านที่ 2 ค่ะ และที่ร้านที่ 2 ก็คือ 128 Craft and Soul นั่นเองค่ะ เดินเข้ามานี่เหมือนเราไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลยค่ะ ร้านนี้นะคะอยู่ถัดจากร้านซีนแบงคอกเนี่ยเพียงแค่ 10 กว่านาทีเท่านั้นเอง ที่นี่ค่ะเครื่องดื่มที่เป็น signature ของเขาก็คือกาแฟนั่นเองค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่เป็น signature นั่นก็คือของหวานที่นี่ค่ะเขาก็ทำเป็นสไตล์ฝรั่งเศสเช่นเดียวกันเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นถ่ายรูปกันแล้วก็เดี๋ยวไปชิมของหวานแล้วก็เครื่องดื่มข้างในกันดีกว่าว่าจะฝรั่งเศสมากแค่ไหนไปกันค่ะ ได้เวลารับประทานอาหารกันอีกแล้วค่ะนี่คือเมนูที่นินเลือกมานะคะของ 128 Craft and Soul ที่นี่ค่ะเอาล่ะนินขอเริ่มที่นี่เลยค่ะแซนด์วิชแฮมชีสนะคะโอ้โหนี่ชีสเขาไหลลงมาเลย ใครที่เป็นคนชอบแซนด์วิชนะคะขนมปังที่เนี่ยเขามีการทาเนยพอโดนเจ้าตัวแฮมแล้วก็ตัวชีสเนี่ยทุกอย่างมันลงตัวมาก เอาล่ะเรามาที่ Eggs Benedict ในหนึ่งคำนะคะ เราจะเจอความนุ่มของตัวขนมปังของเขานะคะ พร้อมกับความมันและก็ความเยิ้มของตัวไข่แดง รสชาติทั้งหมดว่ากลมกล่อมแล้ว เราจบปิดท้ายด้วยความอมเปรี้ยวที่ตัวซอสค่ะ ซึ่งมันดีมาก แล้วนอกจากนี้นะคะ เครื่องดื่มที่นินเลือกมาต้อนรับ morning หรือว่าตอนเช้าแบบนี้อย่างแรกเลยก็คือนินเลือกลาเต้ค่ะ ซึ่งตัวลาเต้นี่นินเลือกแบบคั่วอ่อนมาค่ะ ใครที่ไม่ชอบ กาแฟที่มีความเข้มจ๋าจนเกินไป หรือว่าอ่อนจัดจนเกินไป แก้วนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากค่ะ เครื่องดื่มอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ Black Orange Yuzu หรือว่ากาแฟส้มนั่นเอง อันนี้เลือกแบบคั่วกลางมานะคะ เป็นกาแฟที่สดชื่นมาก ๆ เลยค่ะ เหมาะสำหรับคอกาแฟมาก ๆ และนี่ก็คือเมนูของคาวนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ แต่ว่าที่นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรายังมีเมนูของหวานด้วยแต่ เดี๋ยวเราย้ายไปเปลี่ยนบรรยากาศนั่งชมสวนสบายๆ พร้อมกับทานของหวานกันดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะ เรานั่งอยู่ในสวนสบายๆ แบบนี้นะคะ พร้อมกับ dessert หรือว่าของหวานของที่ 128 Craft and Soul แห่งนี้ค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่signature ของที่นี่นี่ก็คือเค้กช็อกโกแลต dark chocolate ต้องมา แล้วก็พอรับกับมูสที่เป็นตัวช็อกโกแลตแล้ว เข้ากันดีมาก ๆ ค่ะ เอาล่ะ มาที่อันต่อมากันดีกว่า นี่คือสตรอเบอรี่ shortcake นะคะ เขาเสิร์ฟพร้อมกับแยมสตรอเบอรี่ด้วย ตัวครีมเขาดีมาก นุ่มมาก รวมไปถึงตัวเนื้อเค้กเขาด้วย แล้วถ้าใครนะคะ อยากได้ความเปรี้ยวของตัวสตรอเบอรี่หรือว่าอยากได้รสชาติของสตรอเบอรี่เพิ่ม เราสามารถราดแยมหรือว่าทานกับแยมสตรอเบอรี่ได้นั่นเองค่ะ เอาล่ะ มาถึงตัวต่อไปกันดีกว่า นี่เลย นี่คือ Biscoff นะคะชีสเค้กค่ะ มันคือชีสเค้กรสชาติคาราเมล ซึ่งมีกลิ่นของคล้ายๆกับกาแฟนิดนึง มาถึงอย่างสุดท้ายของเรากันดีกว่า ครัวซองแอลมอนด์ค่ะ นี่เขามีการราดเหมือนจะเป็นตัวคาราเมลด้วยนะ แล้วก็ข้างบนก็ top ด้วยแอลมอนด์ค่ะ แป้งครัวซองนะคะ มีความหนานุ่มบวกกับตัวไส้นะคะ อยู่ดีๆ ก็สามารถทานได้ทั้งชิ้นเลยเพลินๆ ซึ่งมันดีมากๆค่ะ เอาล่ะ มาถึงตัวเครื่องดื่มกันดีกว่าค่ะ นี่เลยเสาวรสโซดานะคะ เห็นไหมคะ ลมตีเลยเพราะว่ามันสดชื่นสุดๆค่ะ แก้วนี้เหมาะกับบรรยากาศชิลๆแบบนี้ และก็เหมาะกับของหวานแบบนี้มากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่เป็นเพียงแค่เล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นนะคะ ของ 128 Craft and Soul ซึ่งร้านนี้นะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 1 ทุ่มเลยค่ะ ตามมากันได้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวนี้ขอถ่ายรูปเล่นอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปร้านสุดท้ายกันค่ะ
และก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อ ผมขอพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปเที่ยวไม่ซ้ำทางกับบริษัทปตทจำกัดมหาชน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโจอี้และนี่คือรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วผมพาทุกคนไปเสพงานอาร์ตดื่มด่ำงานศิลปะ ที่การประกวดศิลปกรรมปตทครั้งที่ 37 ที่หอศิลป์ณบ้านเจ้าพระยากรุงเทพนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศขึ้นเหนือ บินไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ไปที่หอศิลป์วัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ครับ ที่นี่มีนิทรรศการงานศิลปะที่ใช้ชื่อว่า Locating the Local A Virtual Exhibition by PTT นะครับ ซึ่งเขาได้รวบรวมงานศิลปะ และจัดแสดงควบคู่กับเทคโนโลยีดิจิทัลขึ้นมา แต่จะตื่นตาตื่นใจและเป็นยังไง วันนี้มีไกด์ที่จะพาไปเที่ยวด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ครับก็นิทรรศการนี้นะครับเป็นดำริของบริษัทปตทนะครับที่อยากจะทำนิทรรศการที่เริ่มจากไอเดียคอลเลกชันของการประกวดศิลปกรรมปตทนะครับที่ปีนี้เป็นปีที่ 37 นะครับจากการประกวดเนี่ยก็จะมีผ่านมา 37 ปีเนี่ยก็จะมีงานที่ได้รางวัล ซึ่งงานเหล่านี้ก็จะเป็นคอลเลกชันของบริษัทปตทนะครับตอนนี้นะครับโครงการ Soft Power for Better Thailand นะครับทางปตทก็มีดำริว่า อยากจะใช้ศิลปะกับเทคโนโลยีนะฮะมาประสานกันนิทรรศการครั้งนี้เราก็จะมี ทั้งที่เป็นนิทรรศการแบบ physical ก็คือมีงานจริงมาแสดง แล้วก็มีที่เป็น Virtual Art Gallery นะครับมีการประสานเข้ากับเทคโนโลยี VR นะฮะผู้ชมสามารถเล่นกับอุปกรณ์นะฮะเข้าไปใน Virtual เนี่ยเข้าไปในเวลาไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการข้ามพ้นขีดจำกัดหลายๆอย่าง ก็เดี๋ยวผมอยากจะชวนทุกคนเข้าไปดูสเปซด้านในนะครับ ว่าเรามีทั้งงานจริงที่เป็นงาน physical แล้วก็งานที่เป็น Virtual Gallery ด้วยนะฮะ ผลงานด้านหลังนะครับของคุณทิติพรมอ่อนเปี่ยมนะฮะก็เป็น จิตรกรรมอีกชิ้นหนึ่งที่เรานำมาแสดงนะครับในนี้เราอยากให้เห็นงานจริงเพราะว่า อยากให้ดูวัสดุนะครับอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราเรียกว่า painting แต่ไม่ได้เกิดจากการเอาพู่กันมาวาดภาพแต่อย่างใดนะฮะ ถ้าเราดูใน detail ใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าศิลปินใช้ผ้านะฮะมา collage ก็คือการปะติดนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เวลาคนที่อยู่ตามท้องถิ่นเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับบางทีญาติผู้ใหญ่เนี่ยอยู่บ้านแกว่างแกก็เอาเศษผ้ามาเย็บเย็บเย็บเป็นผ้านวมผ้าห่มอย่างชิ้นเนี้ยศิลปินเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของคุณย่าที่เสียชีวิตไปนะครับแล้วก็ ภาพนี้เป็นภาพมุมในห้องของคุณย่าที่แกเคยอาศัยอยู่นะฮะ อีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจครับทางด้านผนังด้านนี้นะครับของคุณบุญนำสาสุดนะฮะ งานชิ้นนี้เนี่ยเล่าอย่างง่ายๆตรงไปตรงมาภาพไม่ได้แบบใช้ skill ทางด้าน realistic อะไรนะฮะแต่ว่ามันให้ความรู้สึกมากๆนะครับกับบรรยากาศตอนกลางคืนนะฮะ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยในความมืดๆเนี่ยมันจะมีบ้านคนนะมีบ้านคนที่กำลังแบบเปิดไฟใกล้จะนอนแล้ว แล้วก็ที่น่าสนใจคือ detail ตรงนี้ฮะคือเหมือนกองไฟที่ เขาก่อเอาไว้ให้วัวควายเนี่ยมาผิงไฟนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเป็นภาพที่ศิลปินเนี่ยเขาใช้เทคนิคแบบจุดนะครับถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นจุดแบบจุดสีเต็มไปหมดเลยนะฮะ ไม่ใช่แค่ วาดเป็นปื้ดๆสีน้ำเงินนะฮะแต่มีทั้งจุดสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว เขาจะแต้มเอาไว้นะเวลาเราถอยดูเราจะเห็นเหมือนกับเป็นบรรยากาศหมอกน้ำค้างกลางคืนนะฮะมันก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศแบบเวลาเราไปต่างจังหวัด
ก็ชอบนิทรรศการที่เป็น VR ครับ รู้สึกว่าแปลกใหม่มาก เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เห็นด้วยตาเปล่า แล้วก็ที่เห็นแบบ virtual reality
สนุกดีค่ะ ตอนเราได้ดูเราก็เหมือนแค่หมุนไปเฉยๆ แล้วมันก็จะแบบ เดินไปดูภาพนู้นภาพนี้เองได้ ชอบค่ะ รู้สึกแบบมันแปลกใหม่ดี ไม่ค่อยมีแบบงานไหนที่เอา VR มาให้ดูภาพอะไรอย่างนี้
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้ที่พาทุกคนนะครับไปดูนิทรรศการงานศิลปะที่ได้มีความถ่ายทอดนะครับท้องถิ่นและความเป็นไทยได้อย่างลงตัว และถ้าใครที่ได้ไปชมงานศิลปะในครั้งนี้ต้องบอกว่าอิ่มใจเหมือนที่ผมรู้สึกอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามีนัดที่จะต้องกลับไปเที่ยวกันต่อครับ King Power Click and Collect Shop Duty Free ออนไลน์รับของได้ที่สนามบิน Powering the future, empowering the people. AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทยจาก AIS ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
มาถึงร้านสุดท้ายกันแล้วนะคะ ร้านนี้ก็คือ The Crown Coffee House นั่นเองค่ะ ซึ่งถนนที่นินยืนอยู่นี้นะคะ คือพหลโยธิน ซอย 65/1 ค่ะ เจ้าของร้านเนี่ยเขามีการตกแต่งแบบราชวงศ์อังกฤษค่ะ เพราะว่าเขาชอบความเป็นราชวงศ์อังกฤษนะคะ ร้านนี้ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นร้าน The Cloud นั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่า จะมีการตกแต่งที่หรูหราโออาแค่ไหน ไปกันค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลา Dessert Time เย้ ตอนนี้นะคะที่นินเลือกมาเนี่ยโอ้โหเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเขาเรียกว่า Elizabeth Tea Party ค่ะ นั่นก็คือเหมือนแบบเหมือนองค์หญิงได้มาแบบปาร์ตี้จิบขนมจิบน้ำชานั่นเองนะคะ ซึ่งชาที่นินเลือกมานะคะเป็น Jasmine Tea ค่ะนี่ จริงๆเขาจะมีตัวนาฬิกาจับเวลาด้วย ถ้าแช่ครบ 3 นาทีแล้วเราถึงจะทานชาได้นะคะ ซึ่งชาที่เลือกมาเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีหลายตัวมากๆนะคะ นี่เขาก็จะมีชาให้เลือกหลายแบบ แต่ที่นี่เลือกมาก็คือ Jasmine นั่นเอง เรามาดูในส่วนของขนมดีกว่าเยอะมากๆค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกดีกว่า นั่นก็คือเค้กชาไทยนะคะ ตัวแป้งเค้กนุ่มมากค่ะ แล้วก็เหมือนเราจะได้กินชาไทยแบบอยู่ตลอดเวลาแต่มาในรูปแบบของเค้กซึ่งมันอร่อยมากค่ะ มาที่เค้ก Red Velvet กันดีกว่า ครีมชีสอร่อยมากค่ะ ครีมชีสของเขาเนี่ยพอทานกับตัวเนื้อที่เป็น velvet หรือว่าตัวที่เป็น sponge cake อะค่ะ อร่อยมาก เอาล่ะ มาถึงตัวนี้เลยนี่ ประหนึ่งเป็นดอกกุหลาบที่อยู่ในถ้วยแก้ว นี่นะคะ นี่คือแครนเบอรี่คาสเตลล่านั่นเองค่ะ โอ้ บางคนอาจจะคิดว่าไม่ใส่ผงฟูหรือว่าแป้งหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เค้กแบบเสียรสชาติหรือว่าอะไรไหมนินบอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปคือทุกอย่างกำลังพอดีค่ะ พอทานกับชาก็คือดีมากๆ ใครอยากตามนีนมาได้นะคะที่ The Crown Coffee House ค่ะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ จนถึง 1 ทุ่มเลย ซึ่งช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยค่ะ ถ้าใครมาแล้วก็เช็คอินถ่ายรูปกับร้านนะคะ ได้น้องหมีไปเลย 1 ตัว นี่น่ารักมาก เหมือนได้องครักษ์กลับบ้านไปด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะกับเที่ยวไม่ซ้ำทางในธีมคาเฟ่สุดปังอลังการส่งท้ายปี หวังว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าสิ้นปีนี้หรือว่าปีใหม่เนี่ยจะไปเที่ยวไหนดี ก็ตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางได้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะนินใช้งบไปเพียงแค่ แล้วถ้าใครนะคะอยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางเนี่ยสแกน QR code ได้เลย แล้วถ้าใครสแกนไม่ทันนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพียงแค่เข้า Facebook นะคะ แล้ว search ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางก็จะเห็นโอ้โห รีวิวการเที่ยวไม่ซ้ำทางต่างๆ อีกเยอะมากเลยล่ะค่ะ ยังไงฝากด้วยนะคะ แล้วในสิ้นปีก่อนจะขึ้นปีใหม่แบบนี้ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ เดินทางกันปลอดภัย ใช้ชีวิตกันระมัดระวังนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ เที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวไม่ซ้ำทางค่ะ ไว้เจอกันเที่ยวไม่ซ้ำทางปีหน้านะคะ บ๊ายบาย
ขอขอบคุณ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.